ผมถามตัวเองอยู่หลายครั้งว่า นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่กันแน่
หน้าที่การงานของคุณนะ ตอนนี้กำลังไปได้ด้วยดีนะ
บางคนก็บอกว่าผมโง่ หรือไม่ก็บ้า แต่หัวใจผมบอกเสมอว่า ไม่มีคำว่าสายไป ถ้าเราตั้งใจจะทำ
แหมคุณเลิกสอนแล้วยังมานั่งอ่านหนังสืออยู่อีกขยันจริงๆเลยนะได้ข่าวว่าคุณจะจบโทแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอนาคตไกลนะคุณเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรอะไร
กูติดแล้วกูติดแพทย์มึงเห็นเปล่า
โหวิทยาศาสตร์การแพทย์
ไม่เป็นไรเว้ยมีคำว่าแพทย์กูก็ดีใจแล้ว
เออ
กูติดแล้ว
บางครั้ง เราก็เลือกที่จะหลอกตัวเองว่าเราทำตามความตั้งใจนั้นสำเร็จ บางทีเราก็ต้องกล้า เพื่อที่จะทำสิ่งที่เราตั้งใจ
นี่คุณคิดดีแล้วเหรอหน้าที่การงานของคุณนะ ตอนนี้กำลังไปได้ด้วยดีนะ
ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมอยากจะทำในสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ให้สำเร็จครับ
ตั้งใจที่จะเรียนแพทย์ให้ได้ การทิ้งอนาคตที่สดใส ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า แล้วมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ กับสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะทำ
หัวกะโหลก ตับ กระเพาะอาหาร
มันอาจจะดูโง่ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า มันจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ฉลองเว้ย
ลึกๆแล้วผมเชื่อว่า ความสำเร็จเกิดจากความตั้งใจ แต่ครั้งนี้ มันอาจจะยังไม่พอ
แกรู้ไหมไอ้โอลูกเยนิดอ่ะมันลาออกจากงานอีกแล้ว เอ้า ไปเอ็นเป็นหมอใหม่ มันคิดผิดมันคิดถูกอายุมาตั้ง32เข้าไปแล้ว
พ่อเรื่องลูกอะ ตอนนี้เงินเก็บเราไม่มีแล้วนะ
เรายังมีสวนอีกแปลงหนึ่งแม่ ยังไงเราก็ขายมันเถอะ เรื่องเรียนลูกเราสำคัญกว่า
เตรียมน้ำก่อนลูก
แม่เหนื่อยกับผมมามากพอแล้ว
คนเราอะ ท้อได้ แต่ห้ามหมดความตั้งใจนะลูก
เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูก
ถ้าเราไม่ท้อ กล้าที่จะทำในสิ่งที่เราตั้งใจ และถ้าตั้งใจอะไรไว้ ก็ต้องทำให้มันสำเร็จ
แม่ครับผมเอ็นติดแล้วแม่ แม่ ผมเอ็นติดแล้ว